สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้สังเกตไหมว่าทำไมหน้าเบียร์แทนๆ ก็เพราะว่าที่เบียร์ไปถ่ายแบบมาวันนี้คือ เบียร์ต้องไปถ่ายกับน้องอีกสองคน ซึ่งเขาเป็นคนผิวแทน แล้วเบียร์เป็นคนหน้าขาวอยู่แล้ว แล้วคือถ้า ช่างแต่งหน้า แต่งหน้าให้เบียร์แบบหน้าเป็นปกติหน้าขาวแบบหน้าขาวเหมือนแบบ ในหน้าของเบียร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่านอกพวกนิดนึงนะคะ เพราะน้องๆเขาอีกสองคนคือผิวแทนหมดเลย วันนี้ก็เลย ช่างแต่งหน้าเขาก็เลยแต่งแบบแทนๆมาให้เบียร์นะคะ รู้สึกป่วยๆยังไม่รู้ แล้วอย่างหนึ่งคือ รู้สึกหน้าอ้วนอะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือการเช็ดหน้าก่อนล้างหน้านะคะ มีขั้นตอนการเช็ดยังไงและอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็ มาเริ่มที่อุปกรณ์กันเลยนะ Remover นะคะ ใช้เช็ดรอบดวงตานะคะ แล้วก็เช็ด ปากได้ด้วยนะคะ ใช้ตัวนี้ยี่ห้อนี้ นะคะ เบียร์เพิ่งลองมาเปลี่ยนใช้ดู ปกติเบียร์จะใช้ออยนะคะ แต่เบียร์ลองมาใช้ดู เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นส่วนที่เป็นน้ำมัน มีสองส่วน ลองดูแล้วอีกยี่ห้อหนึ่ง ไม่ใช่สองยี่ห้อ แต่ยี่ห้อนี้เอามาแบบเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ เช็ดรอบดวงตาแล้วก็เช็ดปากนะคะริมฝีปาก ส่วนที่เช็ด บริเวณใบหน้านะคะ นั่นก็คือตัวนี้ นะคะ หาซื้อตามพวกบูธวสัน หรือห้างพวกท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ได้บิ๊กซีอะไรเงี้ยนะคะ ก็มี ตัวนี้ใช้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ก็ วิธีเช็ดของเบียร์ก็คือเบียร์ต้องถอด เจ็บมากเลย ขนตาออกก่อน อุ้ย พี่เขากาวพี่เขาดีมากๆ ข้างนี้โอเค นะคะ ก็ มาเช็ดรอบดวงตากันก่อน เดี๋ยวเบียร์จะเช็ดให้ดูแค่ข้างเดียวนะ เดี๋ยวมันเสียเวลานาน รู้สึกช่วงนี้อ้วนขึ้นอีกแล้วนะครับท่าน เช็ดคิ้ว นี่ไงเป็นแม่ชีแล้ว เช็ดได้ข้างหนึ่งละ น้ำมูกมันจะไหลตลอดเลยอะ เช็ดปาก ปากสีนูดมากอะเขาทาให้อันนี้ ดำเลยอะนี่แค่ปากอันเนี้ย โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเช็ด บริเวณผิวหน้านะคะ บีบมาประมาณนี้ วันนี้เบียร์สระผมต้อง2ครั้งเลย ครั้งแรกที่สระเพราะว่า เราไม่ได้ สระผมมาประมาณ3วันได้นะคะ อยู่โคราช แล้วก็ไปสระมา ไปถ่ายแบบเขาเดินรวบตึงให้เบียร์ซะงั้น เบียร์ก็เลยแบบรวบตึงไม่พอค่ะ ใส่พวกเจลพวกอะไรอย่างงี้ด้วย จะแน่นเลยผมมัด วันนี้ไปถ่ายแบบกาเซียมา เขาจะเน้นแบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึง ดูดีลุคผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ไฮโซ นะคะ ก็ได้ผู้สนับสนุน มาเยอะเลย วันนี้เบียร์ได้ gift voucher ของ แบรนด์ยี่ห้อหนึ่งมาด้วยแหละ รู้สึกดีมาก ได้ไปใช้ของฟรีอีกแล้ว นี่นะคะ มาดูนะคะว่าผิวหน้าที่แท้จริงของเบียร์เป็นเช่นไรนะคะ เช็ดเครื่องสำอางเนี่ย ต้องเช็ดประมาณ 2-3 รอบ เช็ด แล้วก็เช็ค เช็ด แล้วก็เช็คว่า ผิวหน้า เป็นอย่างไรบ้าง มันสะอาดหรือยัง เนี่ยรอบแรกจะเป็นประมาณนี้ นะคะ นี่ เช็ดแล้ว อันนี้ข้างนี้ยังไม่เช็ด อันนี้เช็ดแล้ว เป็นไงบ้าง มัน ต่างกันมากนะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะเป็นเช่นไร เบียร์เช็ดประมาณเนี้ย หลายรอบเลยแหละ ของเบียร์ประมาณ3รอบได้เลย เบียร์ต้องเน้นให้แบบมันสะอาดจริงๆอะ ถึงจะเลิกเช็ดนะ นี่รอบ2นะ ดูรอบ2สิ ยังมีอยู่เลยอะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เจอผิวหน้าที่แท้จริงแล้วนะตอนนี้ นะคะ เช็ดเสร็จแล้ว แล้วข้างที่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ แตกต่างกันไหม หน้าอ้วนขึ้นเนาะ เขาอ้วนขึ้นแน่เลยอะ อ้วนขึ้นได้ไงล่ะใกล้50แล้วเนาะตอนนี้ ไปต่างจังหวัดก็กินกินกินอย่างเดียว นี่ขั้นตอนการเช็ดหน้าก็มีแค่นี้ค่ะของเบียร์ แล้วก็ไปล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ เช็ดด้วยโทนเนอร์อีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คความสะอาดของผิวหน้านะคะ แล้วก็ฉีดน้ำแร่ แล้วค่อยทาครีม night cream นะคะ โอเค ข้างนี้เช็ดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ พอแค่นี้สำหรับคลิปเช็ดหน้านะคะ เอาไปลองใช้ดูนะคะ จะได้ห่างไกลจากสิวและริ้วรอยนะคะก่อนล้างหน้าก็อยากจะให้ทุกคนเช็ดหน้าไม่ว่าคุณจะเมคอัพหรือว่า no makeup นะคะ ก็อยากจะให้เช็ดหน้า เพราะว่าถึงคุณจะไม่แต่งหน้าออกไปข้างนอก แต่คุณก็เจอพวกมลพิษอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบควันฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสกปรกมันไม่ดีนะคะต่อผิวหน้า ยังไงก็ เอาไปลองทำตามกันน่าจะได้ห่างไกลจากสิวนะคะ แล้วก็ริ้วรอยที่มันไม่สมควรที่จะมาเกิดในอายุแค่นี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ถ้ามีอะไรแนะนำสิ่งดีๆ แนะนำให้แน่ๆค่ะ แล้วเจอกันนะคะ หรือใครอยากจะให้เบียร์ทำอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างมาได้นะ เดี๋ยวจะไปหาวิธีทำให้นะคะ ถ้าไม่ยากเกินไปนะคะ บ๊ายบาย